สวัสดีทุกคนด้วยนะ คือคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก นอกจากว่า เอิญก็พยายามจะลงคลิปนะ แต่ว่า เอิญก็คิดไม่ออกก็เลย ทำคลิปนี้ก็คือ ถามหรือท้าอะไรก็ได้ เอ้ย ก็เกี่ยวกับตัวฉันนั่นแหละ ซึ่งที่จริงฉันก็ไม่อยากทำเลย อ่ะนะ ฉันขี้เกียจด้วยซ้ำ พูดแล้วจะร้องไห้ แต่ยังไงก็เถอะฉันก็ต้องทำอยู่ดีนั่นแหละนะ ฉันไม่ทำไม่ได้หรอก อะไรก็ ทุกคนก็เดี๋ยวก็ช่วยกัน บอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะ แล้วก็คืนนี้ขอให้ทุกคน ฝันดีนะบาย ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ ขอพาสุดสามารถไปนอนก่อนแล้วกันนะ
ก็ตามที่ น้องศูนย์สี่เก้าของเราบอกกันแหละนะ คือช่วงนี้เรากำลังจะ พยายามลงคลิป แต่ว่าเราติดปัญหาอย่างนึงก็คือ เรามีหลายคลิปอยู่ที่เราต้องทำ ก็มันก็ดอนไปเรื่อยๆนะ ยังไงก็เถอะ ทุกวันนี้ฉันก็มีปัญหาของตัวเองที่โรงเรียนกับที่บ้าน ที่โรงเรียนหนักสุดเลย แม่งเพื่อนล้อ ฉันอยากจะตบเพื่อนจริงเลย แต่ก็วันนี้ ฉันก็ไป บอกเพื่อนแล้วว่าล้อฉันทำไม เพื่อนก็บอกขอโทษก็ไม่เป็นไรแหละ นอกจากนี้มันก็ไม่บอกล้อฉันได้แล้ว ก็งั้นก็เถอะ คืนนี้ฉันก็นอนดึกเป็นพิเศษเลย เพราะวันศุกร์นั้นฉันจะชอบนอนดึก ไม่ก็ยันถึงตีหนึ่งตอนตีสอง นั่นแหละ แล้วเราก็ตื่นสาย นั่นแหละ ก็ช่างมันเถอะ ยังไงฉันก็ อืม ตื่นเร็วเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าฉันตื่นแล้วฉันไม่หลับต่อนั่นแหละ <laughs> ฉันเป็นคนที่ตื่นแล้วก็ ไม่หลับเลย เล่นต่อ นั่นแหละ คือฉันรู้สึกว่าตื่นมาฉันไม่ขี้เศร้าเลย นอกจากว่าฉันจะไม่ไม่มีแรงจริงๆอะนะ ก็คืนนี้เป็น คืนที่ จะบอกว่ายังไงดีวะ ห้องกูก็ร้อนจะตายอยู่เลยเนี่ย ยังไงก็ช่างมันเถอะ ช่วงนี้ฉันก็ไม่มีใครคุยด้วยหรอกนะ ก็นั่นแหละ คนที่เคยคุยกับฉันมาก่อนในแชท ก็ไม่ค่อยได้คุยกัน ส่วนคนที่ไม่มีแชทก็ไม่เป็นไร คุยกันใน YouTube ก็ได้แบบ พิมพ์เล่นเป็นบทบาทนู่นนี่นั่นก็ได้ เช่นมีน้องคนหนึ่งอ่ะ ก็พิมพ์เล่นอยู่กับฉันเป็นประจำทุกวันค่ะ วันไหนฉันลงคลิปแล้วน้องเขาคอมเมนต์แบบ เป็นเล่นแบบรับบทเป็นตัวละคร เช่นเบอร์สี่เก้าศูนย์สามห้า สอง เจี๊ยบ แล้วก็ฉัน แล้วก็ตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวที่ฉันสร้างนั่นแหละ ก็คืนนี้ฉัน จะพูดอะไรอีกดี ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนี่ย เอาเป็นว่านะ ขอให้ทุกคนฝันดีทุกคนนะกัน แล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ คือเราเป็นห่วงคนอื่นกับตัวเองด้วย ก็ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละบาย อย่าลืม ท้าหรือ ถามของศูนย์สี่เก้าด้วยนะ ช่วยกันพิมพ์หน่อยนะ เราจะพยายามลงคลิปให้ เร็วๆ แล้วก็เราพยายามจะทำคลิปให้ดี นั่นแหละ ก็ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละว่า บาย ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้า